ดูหนังจอใหญ่ สองร้อย นิ้ว ภายใต้งบเพียงแค่ หมื่น กว่าบาท นี่เลยครับ Projector รุ่นใหม่จาก Yaber สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ มีหลายเสียงเรียกร้องมาให้ตัวผมเนี่ยรีวิว Projector ดูหนังในราคาประหยัดย่อมเยาบ้างนะฮะ เพราะปกติเนี่ยเห็นรีวิวแต่ตัวแพงๆ ทั้งนั้นเลย อ่ะ จัดให้ครับ วันนี้เนี่ยได้ Projector ดูหนังนะครับ จากแบรนด์น้องใหม่อย่าง Yaber มารีวิว รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นบนของเขาเลยนะครับ ชื่อว่า เค ทู เอส ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเขาสามารถฉายได้ใหญ่นะถึง สองร้อย นิ้วเลย แล้วก็ใช้ลำโพงจาก JBL ด้วยเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยมี Android TV built in มาให้ในตัวด้วย ภายใต้ราคาเพียงแค่ หมื่น ปลายๆเท่านั้น เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากเลยครับ โดยแบรนด์ Yaber เนี่ย Y A B E R เขาเป็นแบรนด์ผู้ผลิต Projector นะครับจากแดนมังกร มีวางขายแล้วกว่า สี่สิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลการันตีจากสถาบันชั้นนำมากมายเลยนี่ผมขึ้น list ให้ตามนี้เลยนะครับ เขาเนี่ยมียอดขายสูงที่สุดนะครับในเว็บไซต์อย่าง Amazon ในหลาย ๆ ประเทศด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะมียอดส่งมอบนะครับตัว Projector เนี่ยไปมากกว่า เก้า ล้านเครื่องทั่วโลกแล้วด้วยครับ โดยภารกิจของเขาคือการผลิต Projector ภายใต้คอนเซปต์ Smart และก็ Simple นะครับก็คือชาญฉลาดแต่ก็ยังต้องใช้งานง่ายมาก ๆ อยู่ เพื่อที่จะส่งมอบความบันเทิงไซส์ใหญ่นะ ไว้ภายในบ้านให้กับทุกท่านครับ มาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ เจ้า Yaber เค ทู เอส ตัวนี้เนี่ยเป็น Projector ระยะฉายแบบปกตินะครับ ผมขอเริ่มจากด้านหน้านะนี่พระเอกก็คือตัวเลนส์ฉายนะครับอยู่ตรงนี้เลย ส่วนเซ็นเซอร์นะครับจุดๆสองอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะนะครับเพื่อที่เขาจะทำการปรับโฟกัสเนี่ยที่ทำให้ภาพเนี่ยมันชัดแบบอัตโนมัติเลย มีโลโก้ JBL Screen ไว้อยู่ด้วยนะครับเนี่ย Sound by JBL นะครับลำโพงเขาใช้ของ JBL เลยนะ อยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้เลยนะครับที่มีหน้ากากผ้าเนี่ยบุเอาไว้อยู่ ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าเรามาดูนะครับจะมีโลโก้ Yaber ผนึกเอาไว้อยู่สีทองทองนะเป็นแบบลักษณะ rose gold แบบนี้ มีการเล่นกิมมิคด้วยนะเป็นตัวยิ้มโอ้โหอันนี้เจ๋งดีนะครับน่ารัก ปุ่มกด Hard Button อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี เราสามารถใช้มือถือมาตื้อนะครับ เชื่อมต่อเพื่อส่งภาพเข้า Projector ตัวนี้ได้ด้วยครับ ผมขอพลิกมาให้ดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ พวกพอร์ตช่องต่อต่างๆนี่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะฮะ ยู เอส บี Type A Type C ช่องต่อหูฟัง แล้วก็ช่องต่อ เอ วี นี่ครับ จะต้องใช้อะแดปเตอร์แปลงที่เขาแถมมาให้นะครับ มาดูด้านล่างกันบ้าง นี่ผมหงายท้องให้ดูเลยนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ ปรับระดับขาตั้งของตัว Projector นะครับนี่ปรับสูงต่ำได้ตามใจชอบ แล้วก็รวมถึงนี่ด้านข้างมีช่องลับซ่อนเอาไว้อยู่ด้วย นี่ผมกด push ออกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นช่องนะฮะซ็อกเก็ตสำหรับ Android Dongle เนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่เก็บไว้มิดชิดแบบนี้เลยครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ Wi-Fi หก มาเลยนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อนะฮะด้วยสัญญาณบลูทูธอีกด้วยนี่ส่วนรีโมทคอนโทรลเขาให้มาถึง สอง แบบด้วยกันนะครับ อย่างด้านซ้ายมือของทุกท่านเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ control นะฮะตัวเครื่อง Projector เห็นไหมมีการให้ปุ่มปรับเพิ่มลด volume มาด้วย ส่วนตัวขวามือของทุกท่านนี่เป็นตัวไว้ใช้ control Smart TV ก็คือตัว Android TV มีปุ่มลัดเข้าสู่แอปต่างๆด้วยครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาในกล่องนี่ อย่างพวกฝาครอบเลนส์นะฮะ แล้วก็สายสัญญาณต่างๆ ผมขึ้น list ให้ตามนี้เลยครับ สเปคด้านภาพตัวนี้นะครับ มันเป็น Projector แบบ แอล ซี ดี ครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full HD แต่ก็ยังรับสัญญาณภาพแบบ สี่ เค ได้ด้วยนะ ความสว่างอยู่ที่ แปดร้อย Ansi Lumen ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์เพียงพอกับการใช้งานพื้นฐานนะครับ แล้วก็ถือว่าสูงกว่าพวกรุ่นอื่นๆของตัวเองอีกด้วย ฉายใหญ่ได้ตั้งแต่ สี่สิบ นิ้วไปจนถึง สองร้อย นิ้วเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะถอย เรื่องอายุการใช้งานเนี่ย เนื่องจากเขาใช้หลอดไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับทำให้ยาวนานถึง สามหมื่น ชั่วโมงเลย โอ้โห นี่ถ้าผมตีเป็นตัวเลขนะ หนังเรื่องหนึ่งมันยาวอยู่ สอง ชั่วโมงถูกต้องไหม ผมหารมาปุ๊บนี่ เราสามารถดูหนังได้ถึง หมื่นห้าพัน เรื่องเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าดูกันแทบไม่หมดไม่สิ้นเลยนะฮะ ไม่ต้องมานั่งพะวงนะครับ เรื่องเฮ้ยอายุของหลอดไฟนะ เหมือนพวก Projector รุ่นก่อนๆเนี่ยที่ทำได้แค่เพียง สองถึงสามพัน ชั่วโมงเท่านั้นครับ จุดที่ผมชอบเนี่ยคือมัน setup ง่ายมากครับ จะเรียกว่ามือใหม่แทบไม่ต้องกังวลนะฮะ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์อย่าง Auto Focus แล้วก็ Auto Keystone เนี่ยให้เราแบบเสร็จสรรพเลย คือมันจะปรับความคมชัดของภาพให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ภาพมันจะไม่เบลอ แล้วก็รวมถึงนะ มันจะปรับสัดส่วนภาพนะครับ ที่มักจะบิดเบี้ยวเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูบ้างอ่ะปรับให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะที่ถูกต้องอย่างอัตโนมัติเลย เพียงแค่กดปุ่มนี้เพียงปุ่มเดียวครับ พอเป็น Projector แบบเนี้ยมันใช้ฉายได้หลายรูปแบบเลยนะครับนี่ถ้าจะเอาภาพดีที่สุดเนี่ยเรามีจอรับภาพโดยเฉพาะอ่ะแน่นอนภาพมันดีที่สุดอยู่แล้วเพราะมันเกื้อหนุนกันนะฮะอย่างที่ผมใช้ทดสอบก็แบบนี้เลย อย่างไรก็ตามหลายบ้านเนี่ยก็ประยุกต์นะฉายเข้ากำแพงสีขาวๆแบบนี้ครับโอ้โห ประมาณว่ายิ่งกำแพงบ้านยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยจอในการดูหนังของเราก็จะยิ่งใหญ่ตามแบบ automatically อัตโนมัติเลย และถ้าเราอยากจะได้ภาพใหญ่สัก หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานอ่ะให้เราถอยตัว Projector เนี่ยให้มีระยะฉายสักประมาณ สองจุดแปด ถึง สาม เมตรนะครับ คุณภาพของภาพโดยรวมตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ตามราคานะครับ คืออาจจะไม่ได้แบบเทพที่สุดนะครับ เหมือนพวก Projector ดูหนังระดับ high-end ราคาหลักแสน แต่ก็ดีกว่าพวก Projector พกพานะครับ ราคาประหยัดที่คนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเล่นกันแบบจับต้องได้ครับ เอามาใช้ดูหนังดูซีรีส์ดูกีฬาเนี่ยก็ถือว่าทำได้แบบสบายๆเลย ยิ่งเราคุมแสงห้องให้มืดเท่าไหร่นะครับ ภาพมันก็จะยิ่งขึ้นเท่านั้นอ่าอันนี้เป็นเคล็ดลับในการใช้นะฮะดูหนังกับเครื่อง Projector เนี่ยแทบทุกรุ่นเลย เมนูของเขาเนี่ยโดยรวมถือว่าสวยงามใช้งานง่ายนะครับเขามีโหมดภาพสำเร็จรูปเนี่ยมาให้เราเลือกใช้ปรับตามใจชอบได้ด้วยอ่าเนี่ยอย่างพวกโหมด standard ก็จะเน้นสว่าง หรือถ้าจะเอานุ่มนวลสบายตาหน่อยเนี่ยก็ให้ปรับเป็นโหมด Natural ครับ และเขาก็มี Android TV มาให้ในตัวด้วยนะครับ เราสามารถเลือกแอปทั้งไทยและเทศเนี่ยดาวน์โหลดมาเล่นได้เลย นี่อย่างพวก Disney Plus Hotstar เห็นไหมครับ มีมาให้เลย ไม่ต้องไปซื้อกล่องมาต่อเพิ่มนะครับ อย่างผมจะดูอวตารนะครับ ภาคล่าสุดเนี่ย The Way of Water ก็ดูได้เลย หรือหนัง Marvel ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้เราดู รวมถึงแอปอย่าง Netflix นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย Smart Projector ที่ผมเคยรีวิวเนี่ยบางรุ่นเนี่ยมันจะดูไม่ได้เหมือนติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ของ Yaber เนี่ยดูได้เลยตั้งแต่ต้นครับ ไม่มีปัญหา รวมถึงแอปอื่นๆนะ อย่าง เอช บี โอ Go Apple TV นะแอปดูซีรีส์อย่าง วี ที วี ไอชื่อยี่อ่ะพวกนี้เราก็ดูได้ แล้วก็รวมถึงพวก YouTube นะครับ เราสามารถเลือกปรับความละเอียดภาพเนี่ยให้เป็น สองหนึ่งหกศูนย์ พี หรือว่า สี่ เค ได้ด้วยนะ และรวมถึงการดูพวกช่องดิจิตอลทีวีนะครับเนี่ยไม่ต้องต่อสายอากาศหรือไปนั่งซื้อกล่อง Set Top Box ให้วุ่นวาย ดูผ่านตัวแอปได้เลยครับ นี่เขามี เอ ไอ เอส Play มาให้ด้วยนะ รวมถึงแอปอย่าง True ไอ ดี ที วี ถ้าเราสมัครสมาชิกกับเขาเนี่ยมีพวกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ลาลีกาสเปนให้ดูด้วย จะดูพวกแมนยูลิเวอร์พูลเห็นไหมฉายดูบนจอใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับอาอารมณ์เดียวนะฮะ feeling เดียวกับที่เราไปดูพวกตาม sport bar เลยครับ และเขาก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความทรงพลังนะครับของการที่เรามี Android TV เนี่ย built in มาให้ในตัว มีคอนเทนต์ดูแทบไม่จำกัดเลยตั้งแต่ต้นครับ หรือแม้กระทั่งนะถ้าท่านอยากจะต่อเครื่องเล่นเสริมนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขามีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ผมใช้เครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ห้า นะครับพ่วงเชื่อมต่อเข้าไป เล่นเกมล่าสุดเลยนะครับ อย่างฟุตบอลเนี่ยผมเล่น FIFA เห็นไหมบนจอใหญ่ๆแบบนี้นะฮะหรือแม้กระทั่ง Street Fighter เป็นเกม Fighting นะครับชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้ ภาพเนี่ยมันถือว่าได้ใหญ่นะครับ แล้วก็นุ่มนวลสบายตาด้วยทำให้เราเนี่ยเวลานั่งเล่นเกมเราจ้องเป็นเวลานานๆเนี่ยอ่ะมันก็ไม่ปวดตาด้วยครับ มาดูเรื่องเสียงกันบ้างครับลำโพงของเขาเนี่ยถูกออกแบบโดย เจ บี แอล นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลก ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอ่ะอันนี้รู้จักกันอยู่แล้วลำโพงเนี่ยเป็นแบบสเตอริโอสอง Channel นะครับคุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ เสียงอิ่มแน่น มีน้ำหนัก ชัด แต่ฟังสบาย เอามาดูหนังตูมตามเนี่ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังกันดูสักซีนนึง
Stay here.
หรือแม้กระทั่งถ้าเราจะเอามาฟังเพลงเนี่ยก็ทำได้ดีไม่มีขวยเขินเลยนะครับ คือด้านบนของเขาเนี่ยจะมีปุ่มรูปโน้ตดนตรีอยู่เป็น Bluetooth Mode ครับ คือเมื่อเรากดปุ่มนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อนะครับกับโทรศัพท์มือถือของเรา และโยนเพลงขึ้นไปเล่นได้ จะทำการปิดหน้าจอไปด้วยแบบนี้ก็ทำได้ครับ เสียงดีเลยนะ และที่น่าเซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับ คือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของเขาเนี่ยรองรับฟีเจอร์อย่าง เอ อาร์ ซี หรือว่า Audio Return Channel ด้วย คือสามารถส่งผ่านเสียงพวก Multi Channel เนี่ยนะฮะจาก Dolby เนี่ยพวก ห้าจุดหนึ่ง ต่างๆ กลับไปยังพวกเครื่องเสียง เอ วี Receiver หรือลำโพง Soundbar ที่รองรับครับ เห็นไหม ถ้าเราจะมีชุดเครื่องเสียงเสริมเนี่ยก็สามารถทำได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าเราดูหนังผ่านแอป Apple TV บนตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันรองรับการส่งผ่านเสียงอย่าง Dolby Atmos ได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าโหดจริงๆเลยครับ ส่วนความสามารถในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็รองรับทั้งสองค่ายเลยนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นี่แชร์ภาพนะฮะขึ้นไปเล่นบนจอใหญ่ๆนะครับ ฉายขึ้นไปเลยแบบนี้เขาทำได้นะ หรือจะทำผ่านฟีเจอร์อย่าง เอ็น เอฟ ซี นะครับ Near Field Communication ก็ได้ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยแปลง่ายเลยนะครับ คือการเอาโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยไปตืดนะฮะเพื่อที่ทำให้สองอุปกรณ์มันเชื่อมต่อกันครับ โดยผมขอแนะนำนะให้ไปดาวน์โหลดแอปอย่าง eShare มาติดตั้งไว้บนโทรศัพท์มือถือของท่าน มันจะเป็นสะพานกลางนี่แหละนะครับในการเชื่อมต่อระหว่างสองอุปกรณ์นี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเราใช้แอปนี้เนี่ยในการแชร์พวกรูปภาพ หรือพวกคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยขึ้นไปฉายบนจอใหญ่แบบนี้โอ้นี่ดูแล้วเต็มตาเลยครับ และสุดท้ายเนี่ยผมว่าก็สามารถประยุกต์ใช้เจ้า Yaber เค ทู เอส ตัวเนี่ย ไปใช้เป็น Projector Presentation ในห้องประชุมนะฮะสำนักงานต่างๆ ผมว่าทำได้เลยนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลย ทั้งแบบเนี่ยพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หรือการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือครับ ข้อดีผมพูดไปหมดแล้ว ทีนี้มาดูข้อจำกัดกันบ้างครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาไม่ได้มีพอร์ตอย่าง Optical Out มาให้นะครับเผื่อบางทีบางท่านอยากจะเชื่อมต่อนะครับเข้าสู่ลำโพงภายนอกแบบง่ายๆ ถัดมาเนี่ยคือตัวแอปอย่าง Viu ที่เราใช้ดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยอ่ะมันยังเข้าไปใช้งานไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยโยนภาพหรือว่าโยนแอปเนี่ยขึ้นไปเล่นนะครับเป็นวิธีที่ทดแทน ราคาเปิดตัวของ Yaber เค ทู เอส รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมการรับประกันถึง สิบแปด เดือนเลยนะ แล้วก็ช่วงเปิดตัวเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ แถมจอรับภาพให้ฟรีนะฮะหนึ่งเซต ให้ดู Netflix นะครับ ฟรีไปเลยนาน สาม เดือน แล้วก็มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วยนะ ถือว่าเป็นช่วงราคาที่จับต้องได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ให้ความคุ้มค่าสูงมากๆด้วย เหมาะกับมือใหม่นะฮะที่ต้องการดูหนังจอใหญ่ไซส์ big ในงบประมาณที่ไม่บานปลายครับ แล้วทาง Yaber เองเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นอื่นๆที่เปิดตัวแล้วก็วางขายด้วยนะ นี่ ผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ เอาไว้เป็น option ทางเลือก จบการรีวิวแล้วนะครับสำหรับ Projector Yaber เค ทู เอส นะครับฉายใหญ่นะฮะในราคาที่คุ้มค่า ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะ สวัสดีครับ